เพราะว่าแบบน่าจะถามว่าเออบ้านวังแฟนเนี่ย มาอยู่ทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้อพยพมาจากไหนกันแล้วก็ทำไมอ่ะถึงจือวังแฟนเอ็นะเจ้า
อ๋อนี่
พอตอบนั่งมันก็จะแน่ไปขานี่เลยดู
เก้าเขาเงาเงินหันหันหัน
อันน่ะอันน่ะด้วย
นี่
ผมพี่
ท่านขุน
แหมมาขาเลยให้วันเดย์เจ้า
ท่านขุนนะเนี่ยลูกท่านขุนเนี่ยหลานท่านขุนเจ้าเพ่
ยกมาจากหลวงพระบางอีกก็มาอยู่นี่
มาเจ้าเพ่เจ้าเพ่มันพ่อ
ท่านเขาเป็นกำนัน
เจ้าเพ่
วิญญาณอันตุก
อัน
เนี่ยบ้านดังบ้านเดิมของท่านขุนเนี่ย
บ้านท่านขุนนั่นน่ะ
บ้านท่านขุน
เออท่านขุน
มันจะบันทึกเสียง
คณะแขวน โรงเรียนนั่นไปอ่านดู
แต่ก่อนวังจีน
เนี่ยมันดังมันตังนะ
เนี่ยบ้านตั้งบ้านเดิมเขาเขาว่าอพยพมาจาก
นี่หลานเขา
หลวงพระบางอีกอะ
เออ
เขาเป็นลาวเป็นอย่างว่าหมู่หมู่ครูเขาฮู้หมดอะ
เออ เออ โอ้เขาเจอ
ครูโรงเรียนน้องแฟนนี่นะ ครูเสียงเวียนอย่างนั้น
เจอเจอเจอนี่กะ
อืม
เป็นอัน
เขาเอานามสกุล
ร้อย หลานหลานเขาจือนางร้อย
บ้านเอ่อ อันวังแฟน
ขาแท้เคียง
นามสกุลนะ
เคียง
วังแฟน เขาเอาเสื้อหน้านาบ้าน
เออ
นามสกุลเดิมเขาแต่ขุนอิน
ขุนอินนะ
เออนี่เขาเอา
เดิมเขาแท้ขุนอินนะน้อง
เขามันมาตั้งนี่
เออ
แต่ก่อนเขาเป็น ท่านขุน
เออ
ที่บ้านใหม่บ้านอำเภอวังจีนเนี่ยเขาจะว่าความกับเขาบ่ว่าบ้านแม่ขานี่
เออมันมาโหอ่ะ
อ๋อแต่ก่อนนะ
เออแต่ก่อนน่ะมันบ่มีหยังน่ะวังจีนเขานี่นะมันบ่มีหยัง
เออเกิด เนี่ยมันรู้น มันไม่เหรอ
เขามาว่าพี่อ่ะ เขาเป็นท่านขุน
อ๋อ แล้วนั่นไงถามว่าทำไมมันถึงเขาห้องวังแฟนวังแฟนอะไร
เออเขาว่าเขามาตั้งเขาว่ามีต้นแบบแฟนอยู่หน้าบ้านนี่กะแต่ก็เล่นกับพ่อแม่ขากับบ่
เออเขา เออเขาห้องแฟน จือแต่จือแต่ขุนอินนะ
หันน่ะเนาะ มันหลายบ้านหลายเมียง
ขุนอิน
นามสกุลเดิมเขาขุนอิน แล้ววันนี้เขาอันเปิ้นเป็นอันนี้เขาว่า
เออ
ขุนชนะวังแฟน
เห็นไหม
เขาเลยว่าใส่นามสกุลวังแฟน
เขียนว่าโรงเรียนน่ะไหนน้อย
โรงเรียนเขา
ครูแสวงเนี่ยยังเขียนคิด
โอ้ครูแสวงมาตายแล้วครูเสียงเวียนเวินเขาก็ฮู้บ่ได้เนี่ย
ยังไปอ่านเลย การมาเขาไว้นั่นน่ะ
ก็ครูเอกก็ตีแก้เจ้า
ฮะ
นะ
ครูเอกก็ตีว่าจะให้น้องไปถามครูอย่างก็
ครูเสียงเวียนน่ะ
ครูแสงเรียน
สังเวียน
เสียงเวียน
บ้านอยู่ไหนจ๊ะ
คุณ
ห่างใต้ปะเหี่ยว
ห่าง
หวังมันก้าเนาะไอ้หวังครูประกวดนั่น
บ่ฮู้ บ่ฮู้สักอย่าง
ก็แม่มันก็เขาอยู่แต่เมินแล้วนามสกุลเรืองแฟนน่ะ
ตายไปแล้วเนี่ยก็
ก็อีหวังบัวฮู้กว่ากะ
คนที่นามสกุลของแฟนเนี่ยอาจจะฮู้
ก็ไอ้หน่วยหน่วย
แยกออกจากพัดหัวก็เจ้า
บอหันหัว
แยก
แยกเอาแบบว่าแต่ก่อนเขาได้เหมียงแลนะกัน
หัวมันเป็นนั่นละพอแม่อยู่หัวขาไป
เขาได้เหมียงอะเขาก็ไหลมาอยู่เหมียงนั่นกัน ไหลอยู่เหมียงเขาก็ป้อนเหมียงเลิกเขาก็ตั้งเป็นบ้านเป็นบ้านเขาบหนีกันเขาอยู่กันเลยกันนะ
อ๋อที่แต่มันมีแต่เมินแล้วมันก็บ่แห่
เออมีโว
มีแต่เมินแล้ว
้ ตั้งแต่ผู้ใหญ่น้อยๆวะเนาะ
เหมือนเนาะ
อืมผู้ใหญ่บ่เกิดทำก่อนนะกะ
ของปอผู้ใหญ่แล้วอ่ะ เออผู้ใหญ่บอกเกิดมันก่อนกัน
มันบ่เกิด
เออผู้ใหญ่ยังบ่เกิดก่อนเป็นบ่แฮน่ะ
แล้วมันมันมีอย่างเขามันมีบ่แห่มันมีอย่างก็ บ้านวังลึกอีเนี่ย
วังเลิกกับปุ่นเนาะกับวังเลิก
วังลึกแต่ตำบลนาปูน
หันแต่บ่แห่ห้อยโป้ปุ่นนะก้า
หาหาตำบล เขาตำบลละปูนนั่นน่ะ
นี่ตำบลวังจีน
อ๋อ
นี่ตำบลวังจีนเนี่ย
ตึกตึกบ้านหัดหัวไอ้มันก็เจ้าตำบลวัง
เออเออ
เจ้า
เออ
บ้าน
จีน
เนี่ยเนี่ย
เออ
ตึกบ้านหันหัวน่ะ
ตึกกันหัวเนี่ย ปุ่นกับตำบลนะปุ่นจังหวัดแพร่เหมือนกันแล้วเขาตะกอนเขาเข้าไปอะแล้วกัน
อืม เป็นอำเภอเดียวกันนะอำเภอวังจีนเดียวกันนะแต่คนละตำบล
บุญนี่เขาแยกไปนะปุ่นเนี่ย
นอกจากไอ้น้องยาถามว่า แม่ขาวบ่ฮู้ก็ว่าบ้านหัดหัวเนี่ยจะได้มันจือหัดหัวไอ้ไหน
เขาเก่งมันนักเนี่ยเขาว่า หาดมันนัก
แกง
หาด
อ๋อ
อาจมันนัก
ขี้หาดนี่น้องแต่หางบ้านพดบ่เฮพุ่นน่ะหัวหัวหาดอ่ะ
แล้วแล้ว
หาดกลุ่มมั้ง
แล้วทำไมมันต้องว่าหาดหัวหัวทำไม
เออหัวไป
ว่าว่า แต่แต่แต่ก่อนแต่เขาตั้ง
ละอ่อนนักเรียนนี่มันยังมาถามมันยังจะจ้างตอบกัน
บ้านก็ใต้ตั้งอยู่ปุ่น บ้านห่าง
ฮะ
บ้านห่างปุ่นแล้วเขาย้ายเขามาเปาะกันนี่ไม่หลาย
บ้านต้นห่างบ้านกับต้นห่างใต้บ้านเขานี่นะ
อืม ปากไม้น่ะเนาะ
เราได้ยินแต่เขาว่านะ
อืมเขาว่ามา
แต่ก่อนเขามีด่านอยู่หัน ด่าน
อ๋อตีปุ่นนะตีตามแต่ก่อนอยู่ปุ่นแล้วก็ย้ายไปปุ่นแล้วมันก็เจ้าหรือว่ายังบ่ย้ายหรือว่าตั้งใหม่
บ่ง่ายอ่ะเดินโจรอยู่เนี่ยผีเจ้าดันน่ะด่านเขาน่ะ
นั่น
เขาคุมพุทธยัง
อ๋อ
นั่นขอเจ้าด่านเจ้าด่าน
รองคุณผีเจ้าดันน่ะ เขาคุมหมดอ่ะคุมหมดอ่ะ
มีผีเจ้าด่านตัว
ผีเจ้าดันเนี่ยผีบ้านผีเมียงไงนั่ง
อ๋อ
รักษาบ้านเมียงอ่ะ
ผีเจ้าด้านที่เขาแห่น้ำกันเนาะ
เออ เขาเห็นน้ำจัดมนต์อ่ะปีเดียวไปเนี่ยมั้ง
เขาบ่แห่แล้วดิกะ
ปีหน้านี่เขาเอาเหรียญนี่ด้วย เขาว่าหัดหัวนี่เขาจือหัดหัวจะได้
เขาบ่ได้
เขาก็ว่าหัดหัวนี่เก่งมันหนักหาดมันหนักเขาก็เลยจึงหัดหัว
อ๋อ
เออ
รั่วเอง
หัดเก่งหัดกลุ่ม แล้วก็เก่งเนี่ยเก่งตาบ้านเนี่ยเก่งต้องเผาเนี่ยบ่บ้านอย่าเผาเนี่ยบ่
อืม อืม
แล้วก็เนี่ยดอกกอปุดาเนี่ย หมอควายเจียงไฮ้ห้วยไม้เก่งอ่ะไหนน้องว่า มันมีหลายอ่ะบ้านหัดหัว
เนาะเขาชื่อหัดโถชื่อหัดหัวเลย
เราเราที่เดิมแต่เดิมเนี่ยบ้านหัดหัวมันมา คนบ้านหัดหัวเนี่ยมันอยู่นี่แล้วหรือว่าอพยพมาจากไหนก็เจ้า
บ่ใจบ่ใจเขาจินพ่อขาแม่ใหญ่คนละแปลงพุ่นเขามาตั้งบ้านตั้งจงอยู่อ่ะ
คนลาวก็มีคนไหนไม่ใจบ่
ได้ยินเขาว่านะ
คนก้อนนี่ก็มี
ฮู้ เอาเออ
เนี่ยบ้านเนี่ยบ้านหลังหมู่เฮาเนี่ยเนี่ยมาอยู่นี่ก่อนอ่ะหมู่ไอ้แก้วปกติอ่ะ ตั้งเป็นบ้านเป็นโตแต่ก่อนมีแต่โตไม่ขาไม่แดงไอ้ตั้วหมูเนี่ย
เจา
แล้วก็ทัดไปกับไข่กับมาอยู่มาอยู่เป็นเท่าเป็นแก่คนเท่าคนแก่ ไหนป้าบุญมานี่คนไหนอ่ะป้าบุญมาไอ้เหวง
ก็บอกคน เนี่ยก็เรา
ก็บ่จักคนเหวมาจะได้เฮาก็บ่ใจอายเคลียร์พี่น้องเฮาเฮาก็บ่จะใครฮู้เขาว่าเฮาฮู้แต่เคลียร์เฮา
อืมแล้วมันมาอยู่นี่ประมาณกี่ปีแล้วจ๊ะ
โอ้
แม่โว้ยน้อย
โห ผมว่าเหลือแต่ละข้า
ยาพินยังบ่เกิด ยาพินอายุได้เจ็ดสิบแล้วนะมื้อเนี่ย
แม่
แล้วก็เกิดมามันจัดได้บ่ฮู้บ่เป็นร้อยปลายแล้วล่ะเนาะ
โอ้โห
แม่ขานี่อายุตัวใดแล้วเจ้า
เจ็ดสิบปลายแล้วอ่ะ
อ๋อ
นั่นเนาะ
แม่ขายก็เจ้าราคาพิน
แม่ขาพิน
ราคาพินราคาด้วยราคาจริงยัง
สิบ
เออราคาตีราคา
อยู่ไอ้
แล้วไอ้น้องเป็นลูกใครบางจีนอ่ะ
พิน อ๋อน้องเป็นหลานแม่ค้าดีคนเจ้าก็เจ้าหลานแม่ค้าดีปะขาลักไอ หลานกำนันอะไอมูแม่ค้าลิดอย่างเงี้ย
เราอยู่บ้านห้วยนาเราอยู่บ้านไหน
น้องอยู่บ้านของเบอร์เจ้า
เออวังเบอ
น้องน้องอยู่บ้านของจีน
เอออันนี้มันจีนฮัน
<laughs> วังจีนนี่กันแต่ก่อนเขาก็ไปเรื่องไปกินอยู่พุ่นแล้วอ่ะ หมู่บ้านเนี่ยเต็มไม่ขาจากกันน่ะ หัวกิด
ไม่ขายจาก
อ๋อ
เออแล้วมาเนี่ยเสาอย่างมันนี่ บุทำบุเทิมกันหมดอ่ะบุมาก็ดมก็ดันน่ะเนาะ
อ๋อ
<laughs> ต้องหูจักนักวันนี้กินแต่หมูคูค้ำอย่างมันนี่
เขามาหลายบ้านหลาย
พูดเลยนะ
ป้าออนเนี่ยมั้งป้าออนแม่อีนั่นน่ะที่ลูกก็เป็นหมอน่ะ
เมือง
ลูกป้าออนนี่ชื่ออีอย่างก็อีท้องแล้วอีท้องก็ได้ผัวเป็นครูมันก็
อ๋อ
เป็นครูแล้วก็ลูกก็เป็นหมอมันก็
เจ้า
เนาะ
แล้วกับบ้าน
แต่ก่อนกลับบ้านอยู่มันกินไปนอนเริ่มกินอยู่ฮะเนาะ
แล้วกับบ้านหัดหัวนี่มีตีเอลตีอะไรอย่างของก็เจ้า
มี
บ่มีตี
มีแต่เอาขึ้นกองหลองกองแต่
ไอ้ที่ว่าน้องหันที่น้องผ่านที่รถผ่านมาเนี่ยวิสาหกิจชุมชนท่านเขาตั้ง
อ๋อ เออว่าเขาเยี่ยอย่าง
ตั้งมาเมินหรือยัง
ไหนนะตั้งไหนน่ะ
ที่ว่ามันเป็นของขายเหมือนกับ มันว่าวิสวิสาหกิจอย่างว่าชุมชนเนี่ยเจ้าวิสาหกิจ
วิวตังปุ่นน่ะ
แล้ว
เนี่ยเลยมานี่
ญาโตกอ่ะเขาญาโตเออญาโตก็มีศูนย์แต่ล่ามก้าเขา
อ๋อเจ้าอ๋อ
ร้านค้า
อ๋อมันเป็นของชุมชนถ้ามีอย่างเอาไปขายท่านได้อีมันก็เจ้า
เออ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 เนี่ยหางบ้านนี่ตลาดนัดแล้ว
ตรงไหนจ๊ะ
บุญนี่ก็ล้อขายควายยังอ่ะ
ตังปุ่นนี่หาดหัวตังปุ่นยังมีหาดหัวอยู่มันก็จะยัง
เออบันไตนี่บันเหนีย
อ๋อนี่มันเหนีย
อืม
เขาห้องไว้ตามน้ำยมอ่ะ
อืมอืมอืม
อืม
จัดกว้างเนาะ
เออกว้างมันยาวไปถึงน้ำยมอะไร
แล้ว แล้วเรากับว่าเข้าใจว่ามันมันคือหาดหัวมันมันสกรรมหาดหัวที่กับบ้านหาดหัวแล้วเลยมาก็จะเป็นปลาก็ป้าหาดหัวเหรอเลยมาเป็นเป็นป้าเหรอเนี่ย บอกว่าโห เมื่อกี้น้องท้าบอกหันป้าน้องกับว่าหัว
ก็นึกว่ามาบ่ถึง
เขาแล้วมันมากำแล้วกันเนาะ ที่มาสำรวจบ้านอย่างเราที่วัดแม่งก็มูนี่เขา
เออมาใจเจ้า
มันอ่อนได้ยินแล้วมา
มันมีหลายกลุ่มมันมีอันนี้ของนอกของหันห้องนึง
อืม เราเรียนหนังสืออยู่ไหน
แล้ว น้องอยู่วังจินวิทยานี่เจ้า
เออปีนี้ก็โปรดกัน
ย่างน้องอยู่มสี่อยู่
มสี่
เออ
กำลังขึ้น แล้วแล้วจากปุ่นมีบ้านใต้อีกหันมันก็จะ
มันไต
ใจ มีสองก็
บ้านนี่มีเอ่อกำนันนี่มีผู้ช่วยก็เจ้าผู้ช่วย
ผู้ใหญ่นะผู้กำนันบ่มี มีผู้ช่วย
เออกำนันนะ
ผู้ผู้ช่วยมีอยู่บ่แฮคนหนึ่ง
ผู้ใหญ่ โอ้กูแหบนะ
อยู่บ้านใต้นี่คนหนึ่ง
ไกลเออเดี๋ยว
ก็มันหมู่งกเดียวกันนะบ่แฮกับหมู่งกเดียวกันนะเขาก็อยู่คนละคนปุ่นกับคมน้องปุ่นเพ่กับคมน้องเพ่นี่ ผู้ช่วย
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็ตอนนี้นะคะเราก็อยู่หน้าบ้านหาดรั่วนะคะตอนนี้เขาก็กำลังสร้าง สะพานข้ามไปอำเภอสูงเม่นปางมะโอแล้วก็วังชิ้นนะคะนี่ค่ะดูบรรยากาศเลยค่ะ พอแล้ว สวัสดีค่ะวันสถานที่แห่งนี้ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ทุกคนเยาวชนก็คงจะรู้จักกันนะคะเพราะว่ามีกีฬาเยาวชนเมื่อไหร่ก็จะมาจัดกันที่นี่บ้างเวียนกันไปแต่ละบ้านนะคะซึ่งตรงนี้ก็เป็นสะพานสลิงที่ข้ามไป อีกฝั่งนึงเวลามีงานเยาวชนก็สามารถมาเที่ยวกันได้นะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ ปีนี้นะคะยังยังไม่ทำค่ะเพราะว่า ปีนี้จะไปจัดที่บ้าน สิทธินัยนะคะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปกันนะคะ ค่ะเชเชิญชมวิวของสะพานสลิงก่อนเลยค่ะ ตอนนี้เราก็พักมากินข้าวนะคะตอนนี้เราอยู่บ้านหัดรั่วอยู่ร้าน ครัวบีบีนะคะก็ใครแวะมา
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ใช่ละสิคะแล้วก็ถ้าใครผ่านมาบ้านหัดรั่วนะคะมาแวะอุดหนุนได้นะคะที่ร้านครัวบีบีค่ะอยู่ข้างทางค่ะถ้ามาจากวังชิ้นก็อยู่ทางซ้ายมือนะคะแต่ถ้ามาจากสุโขทัยอำเภอศรีสัชนาลัยนะคะก็อยู่ด้านขวามือค่ะ ตอนนี้เราขอ อ่ากินข้าวก่อนนะคะ
เดี๋ยวจะมีโครงการไปไหนต่อคะ
เดี๋ยวจะไปบ้านของแฟนนะคะ
แล้ววันนี้เราจะเอากี่หมู่บ้านดีคะ
วันนี้ก็ประมาณมีหัดรั่วนะคะแล้วก็มีวังแฟนแล้วก็มีสิทธินัยแล้วก็วังเบิดค่ะ
เอาลองชิมต่อไปอีก
นะตอนนี้
เอ้ยลืมวังชิ้นเลยค่ะวังชิ้นไปนะคะ
ตอนนี้แบมได้ข้าวแล้วตอนนี้เหลือเปาคนเดียวไม่ได้ข้าวนะคะ
เฮ้ยน่ากินดูดูค่ะนี่ของบ้านนี่ของบ้าน
ไหนของบาสบาสอยู่ไหน อี
ข้ามข้ามกว่าข้ามกว่า นี่ค่ะนี่ของไทม์
ค่ะนี่ของทาม
ส่วนนี่ของยายแบบยายแบบมันไม่กินพริกเด้อ
ไม่กินพริกค่ะนี่ค่ะ
แล้วของเปาล่ะของเปายังไม่ได้เลย
ของเปายัง
ค่ะวันนี้เราก็มาอยู่ที่อ่าบ้านเลขที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ หมู่ เจ็ด ตำบลวังชิ้น อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่นะคะ ซึ่งเป็นบ้านอาจารย์อ่า นิรันดร์ปัญญายงนะคะ ซึ่งเป็นคุณครูอ่าอดีตคุณครูที่สอนหนูมานะคะ ซึ่งอยู่โรงเรียนบ้านใหม่สมบัติทวีประชาสรรค์นั่นเองค่ะ ซึ่งอยู่ในเขตของบ้านนาเวียงนะคะ และบ้านของท่านก็ได้มีอ่าสิ่งของสะสมมากมายเกี่ยวกับการเรียนรู้ทางทั้งทางวิทยาศาสตร์ และทางวัฒนธรรมต่างๆนะคะ ซึ่งท่านก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ที่หมู่บ้านนาเวียงเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะคะ จนถึงปัจจุบัน ค่ะ แล้วก็ท่านได้รวบรวมข้อมูลตำนานประวัติความเป็นมาของชุมชนเมืองตรอบสลอบนะคะ และเป็นสถานที่ก่อตั้งศูนย์วัฒนธรรมไทยสายใยชุมชนของวัดบางสนุกนั่นเองค่ะ ซึ่งได้รับการแต่งตั้งจาก กระทรวงวัฒนธรรมนะคะ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จนถึงปัจจุบันนะคะ ให้ได้มีการเก็บ รวบรวมข้อมูลของชุมชน และเป็นที่รวบรวมข้อมูลของ เอ่อ หมู่บ้าน จากการสอบถามนะคะ ท่านได้เป็นผู้ร่วมก่อตั้งและเป็นเลขาของแหล่งการแหล่งเรียนรู้วัดบางสนุกนะคะ จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ และปัจจุบันท่านก็ได้เป็นวิทยากรประจำแหล่งการเรียนรู้วัดบางสนุกค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็ได้อยู่กับท่านแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หนูอยากมาสอบถามว่าหมู่บ้านนาประวัติของหมู่บ้านนาเวียงค่ะ ทำไมหมู่บ้านนาเวียงถึงชื่อว่านาเวียงคะ
อ๋อ ที่ได้รับ ชื่อว่าการเรียกว่าหมู่บ้านนาเวียง เนื่องจากตามประวัติความเป็นมา ที่เรารวบรวม ได้ ของ ชุมชนเมืองตอบสลอบ ซึ่ง เป็นชุมชนที่ถูกจารึกไว้ใน จารึกวัดบางสนุก เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ซึ่ง เป็นหลักศิลาจารึกที่พลหนึ่งของจังหวัดแพร่มีความเป็นมาเก่าแก่มากได้พูดถึงประวัติความเป็นมาของ ชุมชนตอบสลอบว่าเป็นชุมชนขนาดเล็กตั้งอยู่ ในเขตบ้าน นาเวียงหมู่ที่เจ็ด ซึ่ง ที่เรียกว่าหมู่บ้านนาเวียงก็เนื่องจาก มีประชาชนอพยพ ออกมาอยู่นอกเมือง ในทางเหนือเรียกว่าหน้าเมือง ปัจจุบันก็เรียกเพี้ยนไปก็เป็นหมู่บ้านนาเวียง จาก ไอ จารึก ที่ได้รับการแปลไว้ ที่ในชุมชนนี้มีการ ก่อสร้าง วัดและเจดีย์เพื่อเป็นการไถ่บาปได้ชื่อว่าพระธาตุพระพิมพ์ และเป็นที่ตั้งของแหล่งเรียนรู้วัดบางสนุกด้วย ปัจจุบัน จารึกวัดบางสนุกอยู่ที่หอสมุดแห่งชาติ เป็นหลักฐานสำคัญทางประวัติศาสตร์ซึ่งเราจะได้เรียนรู้ชุมชนซึ่งก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง ปัจจุบันเราจะ ได้ มีโอกาสไป ดู รูปจำลองของ จารึกวัดบางสนุกอยู่ที่เทศบาลซึ่ง จำลองเอามาเก็บไว้ที่นั่น และหมู่บ้าน นาเวียงปัจจุบันนี้ก็อยู่ในเขตเทศบาลตำบลวังชิ้น
ค่ะค่ะคืออ่าจะถามอ่าอยากว่า สถานที่ท่องเที่ยวของหมู่ในหมู่บ้านนาเวียงค่ะมีอะไรบ้างคะ
อ๋อสถานที่ท่องเที่ยวในหมู่บ้านนาเวียงนะครับ อันแรกก็คือ ตามประวัติของวัดบางสนุกได้ เขียนไว้ว่า ตรงข้ามที่ว่าการอำเภอวังชิ้นซึ่งเป็นภูเขาสูง ตั้งอยู่ฝั่งตะวัน ออกของแม่น้ำยม จะมีพระธาตุอยู่เรียกว่าพระธาตุดอยก้อซึ่งเป็นจุดชมวิวของ อำเภอวังชิ้น ทางขึ้นก็สะดวกขึ้นได้ทุกฤดูกาล ถ้าขึ้นไปข้างบนนั้นจะมองเห็นวิวของอำเภอวังชิ้นได้ เกือบหมด และ ถ้าท่านขับรถมาเข้าเขต ตัวตำบลวังชิ้นนี่ก็จะ เห็นในเวลากลางคืนแสงไฟส่อง สว่าง ซึ่งปัจจุบันมีพระนักพัฒนาเป็นพระสายวัดป่า ท่าน ได้มา บูรณะดูแลอยู่ที่นั่น เป็นเวลานานแล้ว สำหรับแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆก็เนื่องจาก หมู่บ้านนาเวียง ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลตำบลวังชิ้นเป็นเทศบาลที่ ได้รับการประเมินว่าเป็นเทศบาลน่าอยู่ ลำดับที่สิบสามของภาคเหนือลำดับที่ห้าสิบสองของประเทศ เป็น หมู่บ้านนาเวียงได้รับการ ตั้งชื่อว่าเป็นหมู่บ้าน เศรษฐกิจไอหมู่บ้านพึ่งพาตนเองก็คือหนึ่งมีตลาดสดเป็นของชุมชน สองมีการนำขยะมาเป็นขยะรีไซเคิล ให้มีมูลค่าสามมีการเลี้ยงไส้เดือน สี่มีการ มีแหล่งเรียนรู้เป็นของ ชุมชนก็คือแหล่งเรียนรู้วัดบางสนุก ซึ่งในอนาคตจะมีพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านที่รวบรวมสิ่งของต่างๆ เก็บไว้ และในหมู่บ้านนาเวียงนี่ก็ยังเป็นบ้านบางหลัง ก็รับนักท่องเที่ยวเป็นโฮมสเตย์ ซึ่งได้เปิดรับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นต้นไป ซึ่งข้อมูลนี้ก็ลงในในเฟซไปออนไลน์ไปทั่วโลก
ค่ะอ่าสุดท้ายนี้ก็อยากจะให้อาจารย์อ่าเชิญชวนทุกท่านนะคะมาเที่ยวอ่าหมู่บ้านนาเวียงค่ะ
อ๋อการที่มาหมู่บ้านนาเวียงนะครับ ปัจจุบันนี้สะดวกมาก ถ้าท่านเข้า ถ้าท่านไอทางโลกออนไลน์นะครับ ไปที่คลิกไปที่ไอเว็บของเทศบาลตำบลวังชิ้น เขาจะมีแหล่งท่องเที่ยวแล้วพูดถึงวิถีชีวิตชุมชนของหมู่บ้านนาเวียง อย่างหน้าบ้านผมนี่ก็มีการปลูกข้าว คือแบบธรรมชาติ ชาวบ้านดำนาปลูกเกี่ยวข้าว ซึ่งฝรั่งได้มีโอกาสมาจอดรถมาถ่ายรูปมาสัมผัสมาทดลองเกี่ยวด้วย แล้วก็มีบางรายก็ขอเบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรเพื่อที่จะได้มาชมวิถีชีวิตมาพักในโฮมสเตย์ในโอกาสต่อไป
ค่ะค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับผู้ใหญ่บ้านนะคะ บ้านนาใหม่หมู่ที่ แปด ตำบลวังชิ้น อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ค่ะ แล้วก็มาเจอกับท่านเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ หนูอยากจะมาถามกับข้อมูลประวัติของบ้านนาใหม่ค่ะ
ครับบ้านนาใหม่ครับแต่ก่อนเป็นบ้านชื่อบ้านผาวัวเลียครับ คนอพยพมาจากบ้านหนองแหวงลำปาง ขึ้นเป็นกิ่งงั้นของจังหวัดลำปางก่อนนะ
จ้ะ
ก็ย้ายมาเป็นนั้นเมืองแปะเขาเขาขึ้นกับเมืองแปะเขาครับตั้งแต่ก็เป็นกิ่งอำเภอกิ่งเขาครับ เราจะได้หันครับ
ค่ะ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวในบ้านนาใหม่มีอะไรบ้างคะช่วยแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้หน่อยค่ะ
ก็มีที่ว่าลานวัดลานบุญครับมีการปล่อยป่าอนุรักษ์ป่าไว้ที่หน้าหน้าวัด ครับ
ค่ะ แล้วถ้าสมมติว่าอยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมที่ได้ดูมาท่องเที่ยวที่บ้านนาใหม่ เชิญเลยค่ะ
ก็มาอันมาให้เอาอาหารให้ป่าที่หน้าวัดครับ เวลาเขาจะปล่อยป่าเอาบุญก็มาปล่อยที่หน้าวัดบ้านนาใหม่ครับเพราะจะเป็นเขตอภัยทานการเขตไว้เรียบร้อย บ่มีใครสามารถจะหาป่าได้
อ๋อค่ะสำหรับวันนี้เราก็ขอขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดนะคะ ท่านสุพลยานผูกเป็นอย่างมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
แบกน้ำ
โห
เอาอะไรอะไรถ่ายวิดีโอแล้ว
โหเยอะอะสวยงามมาก
ป๋า ถ่ายเลย หาเมา สองเดือนเลย
ไปแล้ว
ดูเลย ใช่ล่ำไปอ่ะ
ลืมแล้วอ่ะ
โอ้ลูกกับตัวใหญ่โอ้
สาม
ระวังกล้องตกแน่เหรอครับ
กับยังมั่นละ
เป้า จะไปเด่น
มือปัดไม่ถูก
เอาใหม่ดิ เอาใหม่ดิ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่หมู่บ้านใหม่กลางของเราค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่บ้านของอดีตกำนันตำบลวังชิ้นค่ะ ซึ่งท่านก็เป็นผู้ใหญ่บ้านคนแรกเลยนะคะของบ้านใหม่กลางค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ท่านแล้วค่ะคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพอดีพวกหนูนะคะก็มาถามกันว่าอยากจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับบ้านใหม่กลางกันว่าประวัติความเป็นมาเป็นอย่างไรค่ะ ก็ช่วย ช่วยอธิบายให้พวกเราฟังหน่อยค่ะ
บ้านใหม่กลางหมู่ที่สิบตั้ง อยู่ระหว่างบ้านใหม่หมู่ที่หนึ่งและก็หมู่ที่แปด คือบ้านใหม่กลางหมู่ที่สิบเป็นเมื่อก่อนเป็นหมู่หนึ่ง ก็มีผู้ใหญ่บัวคลี่สางกันจันทร์เป็นผู้ใหญ่บ้าน พอเป็นเขตปกครองที่กว้าง ท่านผู้ใหญ่บัวคลี่สางกันจันทร์เขาก็ขอแยก ขอแยกหมู่บ้านเป็นสองหมู่บ้านก็เป็น เป็นหมู่หนึ่งและแยกมาเป็นหมู่ที่สิบในตำบลวังชิ้น ที่จะแยกพร้อมกันก็มีหมู่สิบเอ็ดบ้านสีที่พันบ้านวังชิ้นพัฒนาอีกหมู่หนึ่ง เมื่อก่อนนี้ตำบลวังชิ้นมีเก้าอำเภอเก้าตำบล ตอนนี้ก็มีเก้าหมู่บ้านก็มีสิบเพิ่มเป็นสิบเอ็ดหมู่บ้าน
ค่ะ แล้วสถานที่ท่องเที่ยวล่ะคะในบ้านใหม่กลางของเรามีอะไรบ้างคะ
สถานที่ท่องเที่ยวก็ ในในสี่หมู่บ้านในเขตเทศบาลของเราจะมีหลายที่นะคะ อย่างหมู่หนึ่งเขาก็มี พัทยาน้อย มีเจ้าพ่อตนสร้อยที่ เขาจะไปกราบไหว้บูชาเป็นเป็น ศาลเจ้านะคะ เจ้าพ่อตนสร้อย แล้วก็ หมู่เจ็ดก็มีมีแม่น้ำยม มี ฝั่งน้ำยมที่สวยงามหน้าอำเภอ หน้าอำเภอ ส่วนหมู่แปดเขาก็มีตรงที่ผาวัวเลีย หน้าวัดนาใหม่ อำเภอในบ้านใหม่กลางหมู่ที่สิบก็มี ไม้สักหิน ไม้สักกลายเป็นหิน ซึ่งท่านผู้ใหญ่ หิรันทองเสถียร ไป ดำพบเจอที่ ท่า ท่าพระอะไรเนี่ย พระท่าพระ อะไรเนี่ยค่ะ เป็นไม้สักสวยงามมากที่กลายเป็นหิน
ค่ะ แล้วก็อยากจะให้ท่านนะคะ ลองฝากกับท่านผู้ชมมาเชิญชวนให้มาเที่ยวบ้านใหม่กลางค่ะ
ค่ะ บ้านใหม่กลางหมู่ที่สิบนะคะ มีสถานที่ท่องเที่ยวก็เป็นจุดรวมใจของบ้านใหม่กลางหมู่ที่สิบก็คือวัดใหม่กลาง ซึ่งดิฉันเป็นผู้ใหญ่บ้านคนแรก และได้ได้รับตำแหน่งเป็นกำนันตำบลวังชิ้น ผู้หญิงอีกที่เป็นความภาคภูมิใจของเขตฟากของเรา ทุกครั้งจะจะเป็นของฟากตรงบ้านวังชิ้น ตรงฟาก วังเบิกวังชิ้น ตอนนี้มาเป็นของฟากของเราแล้วจะมีผู้ใหญ่บ้าน คนปัจจุบันอีกคนหนึ่งคือผู้ใหญ่สุภาพรธีรกุล เป็นผู้ใหญ่บ้านใหม่กลางหมู่ที่สิบดิฉันอยากเชิญชวนให้ ท่านทั้งหลายนะคะที่สนใจจะอยากจะเที่ยวชมไม้สักหิน ซึ่งหายากไม่มีในบ้านเราเนาะ
ค่ะ
เออเขาหายากมากก็ อยากให้มาชมอยู่อยู่ที่วัดใหม่กลางหมู่ที่สิบแล้วก็มีพระเจ้าทันใจ เป็นพระพุทธชยันตี
ค่ะ
แล้วก็ก่อสร้างพระธาตุ กระโจมทองอีก ค่ะ เริ่มเริ่มก่อสร้าง ถ้าใครสนใจก็เชิญเชิญมาเที่ยวค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะก็ขอขอบคุณอดีตกำนันนะคะ มุกดาจันคำเป็นอย่างสูงนะคะที่ให้ข้อมูลกับเราค่ะ และท่านผู้ชมคนไหนนะคะ สนใจจะมาเที่ยวบ้านใหม่กลางของเรา ก็สามารถเดินทางมาได้เลยค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้การเดินทางสะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ค่ะ